สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระปิดตาสุดยอดเบญจภาคีนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ตะพาบใหญ่เนื้อผงคลุกรักจุ่มรักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเนื้อหาก็จะแห้งจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาสภาพยางรักเก่านะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคลุกรักแล้วก็จุ่มรักนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ตะพาบนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ สิ่งไหนส่วนไหนผม อธิบายถูกบ้างผิดบ้าง ลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีกว่าเก่านะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบยางรักหรือยางไม้นะครับแห้งกรังเลยนะครับหลุดกระเทาะล่อนออกจากพื้นผิวพระนะครับ พื้นผิวพระด้านในนี่ก็จะแห้ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ เห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจ จากหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นหรือของเลียนแบบนั่นเองนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้องค์ละ สองพัน สามพัน นะครับ มาทีนี้ห้าองค์สิบองค์ บางครั้งมาเป็นถาดนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามหรือผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ไปศึกษาก่อนนะครับ เกียรติเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระ ยางรักหรือคราบรักนะครับ จะแห้ง จะหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ เกียรติเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ท่านใดอยู่บ้านว่างๆนะครับ ลองนำพระของท่านขึ้นมานะครับ ที่เช่าหามาจากราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ลองมาเปรียบเทียบนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ เกศเห็นนะครับ กลุ่มหรือบุคคลนะครับ ที่ออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้ เขาไม่ได้มองท่านว่าเป็น เอฟ ซี หรือเป็นเพื่อนหรอกนะครับ เขามองพวกท่านเป็นเหยื่อนะครับ ท่านต้องไปศึกษานะครับ เกศเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระ คราบยางรักนะครับ เรามาศึกษาสภาพคราบยางรักนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายเม็ดเล็กๆเลยนะครับ ทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ตะพาบใหญ่ เนื้อผงคลุกรักจุ่มรักนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ยางรักนี่ก็จะแห้งนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ บางท่านเรียกยางรักนะครับ บางท่านเรียกยางไม้นะครับ ต้องศึกษานะครับ สภาพยางรักหรือยางไม้นะครับ เห็นนะครับ เนื้อหา โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักพิมพ์ตะพาบใหญ่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรี สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ